โอ้ย ออนซอนหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พออีหล่าลงแหม พอลูกอุ๋งอิ๋งลงจากคอนเสิร์ตน่ะ คนกลับ คนคือเดินกลับกันเป็นแถวน่ะ คือเขามาดูสาวน้อยนี่ มาเบิ่งอีหล่าอีหลีได๋ พออีหล่าลงเวทีแสดงแล้ว คนก็กลับแหม โอ้ สุดยอดอะ คือนางนี่ของแท้จริงๆ คือปกติอะ คนไปเบิ่งหมอลำนี่ เขาก็จะดูโชว์ร้องเพลงแล้ว เขาก็จะลุ้นฟังหมอลำต่อ แต่ก่อนนะแม่แบบ แม่บ่มักเลยตอนที่เขาโชว์ร้องเพลงหยังน่ะ แม่สิรอลุ้นตอนเขาสิลำเรื่องน่ะนะ <laughs> เวลาแม่หญิงไปดูน่ะ แต่อันนี้แบบว่า โอ้ย เมื่อกี้ไปดูช่องคุณป๋อมแปมนะคะ ไปดูช่องคุณป๋อมแปมมาว่า โอ้ คนเริ่มกลับแล้วว่า อีหล่าน้อยลงเวทีคนก็กลับเลย คือทยอยกลับ ไม่ใช่กลับสองคนนะ 10 20 30 เดินเป็นแถวออกมาเลย เขาไปรอเบิ่งอีหล่าซื่อๆ ไปเบิ่งเอาโชคเอาลาภ โอ้ย ลาวลำอวยพรคนเป็นคือหยังนี่ตั๊ว ให้พ่อแม่เอฟซีผู้ใดออกมาฟ้อนให้ถูกหวยรวยเบอร์พุ้นตั๊ว ลาวให้พรนั่น พรลาวศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่ โอ้ย แม่ว่า เขาน่าจะรอดูตอนเต้ยลาอะไร พออีหล่าลงเวที คนก็กลับ คนไปดูน้อง เขาสนใจลูกอิ๋ง แล้วก็เมื่อคืน แม่จะพูดอยู่เมื่อคืนว่า ที่น้องไปใส่เสียงมา ไปใส่เสียงมานั้นมันหมดแรงแน่นอนตั้ง 5 ชั่วโมง แล้วแม่ก็คิดว่า อีหล่าร้องสักสามสี่เพลงห้าเพลงก็คงให้ไปพักผ่อนแล้ว จั่งใดมาเต้นดองๆ นำเขา จักว่าเอาแรงมาแต่ไส พลังเหลือล้น ยังห่าวดองๆ นำเขาอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอด <laughs> โอ้โห ไปเอาแรงมาจากไหนลูก ห่าวดองๆ ไหม จักว่าเพิ่นเอาแฮงมาแต่ไส โอ้ย คันแม่นแม่นี่เมื่อยแอแลบแล้ว 5 ชั่วโมงเว้ย ร้องเพลง แล้วมันไม่ได้ร้องแบบสนุกสนานนะ คือไปใส่เสียงอ่ะ มันเครียดอยู่แล้ว เอาร้องไปเนี่ย เหมือนจะว่า ฮักอ่อนความฮักหลายๆ เป็นสาวขึ้นใหม่ใจบ่ทันมีฮอย เอาใหม่อยู่สิแหม เป็น 100 รอบ 200 รอบ 5 ชั่วโมง จังหวะช่วงเนี้ย มาอ่อนความฮักหลายๆ เนี่ย 2 ชั่วโมงเฉพาะวรรคนี้ ไลละไฮไลละไฮเนี่ย ตอนไลละไฮเนี่ย 2 ชั่วโมงเฉพาะวรรคนี้ คิดเบิงอีหลาร้องอยู่5 ชั่วโมง แล้วนางก็รีบไปที่วงเพื่อแต่งตัวขึ้นเวที โอ้ย ยังว่า โอ้ย หลาสิไหวบ่ลูก พาดห่าวดองดองอยู่พี่น้อง <laughs> เออ แม่ว่าจะพูดอยู่เมื่อคืนแม่ลืม โอ้ย เอาแฮงมาแต่ไสเนาะอีหลาเอ้ย ฉันดอกว่า นะคะ ส่วนว่าประเด็นที่เขาบอกว่าอีหลาร้องหมอลำไผสิเบิงเขาไม่ชอบบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้คนที่เขาชอบดูจบ คนที่บ่มักมันลำดีให้ตายมันก็บ่มักดอก พวกมันแอนตี้หมอลำ เออ แม่ว่าจะพูดประเด็นนู้นนี้อยู่ แม่ยังไม่ได้พูด เอาเป็นว่าแม่พูดคลิปนี้นะคะ ก็ฝากถึงนั่นแหละสำหรับคนที่เขาบ่มักหมอลำเขาก็บ่มัก คือจังแม่บ่มักอันอีอมสากนี่แม่ก็บ่มัก แม่ไม่ชอบเขา ตอนแรกแม่ชอบอยู่รอบหลังเขาแสดงพฤติกรรมมันไม่น่ารักไงเออมันไม่มีความน่ารักเขาแสดงเขาพูดจาอะไรแล้วมากกว่านั้นคือเขาปล่อยให้ FC ไปด่าคนโน้นคนนี้ เออ แม่เลยไม่รู้สึกโอเคกับเขา เว้าแล้วก็ยังหลุดไปหาเขาขอโทษค่ะ FC ล่ะเด้อ <laughs> มันคันแข้วนั่นล่ะ คนที่เขาไม่ชอบหมอลำมันมีอยู่จริง แต่ว่า มันถูกกลืน มันถูกกลืนด้วยคำว่าอุ๋งอิ๋ง แม้กระทั่งคนใต้นี่ FC คนใต้นี่หลายเด้ค่ะ มูลนิธิกุศลศรัทธานี่ ก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะที่แม่ไปทำบุญ12,600น่ะ ใช้ชื่อ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งทำบุญน่ะเดี๋ยวทอดกฐินเนี่ย ที่วัดโพธิ์เดี๋ยวแม่ก็สิใส่ชื่ออีหลาเนี่ยแหละFC อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เดี๋ยวรวบรวมกันก่อน แต่แม่ว่านะ เพลงนี้ยังไงก็ปัง สาวส่ำน้อยค่อยฮักเนี่ย ยังไงก็ติดหนึ่งมาแรงนะเราก็ช่วยกัน แม่ก็จะช่วยปั่นทั้งวันแหละวันนั้นน่ะ แต่ว่าแม่ทำคลิปไปด้วยปั่นไปด้วยทำคลิปไปด้วยปั่นไปด้วยแต่แม่จะไม่ขึ้นไลฟ์เพื่อให้ลูกทุกคนได้มีเวลาบางคนเขามีโทรศัพท์เครื่องเดียวมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ต้องไปช่วยปั่นเพลงให้น้อง เพราะนั้นแม่จะไม่ขึ้นไลฟ์นะคะ แม่จะไลฟ์ค่ำๆไม่แน่อาจจะไลฟ์4 ทุ่มเลยก็ได้เพื่อให้ทุกคนได้มีเวลาไปปั่นยอดวิวให้น้อง เพราะเป้าหมายเราต้องการติดหนึ่งมาแรงก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน และทีนี้นะคะ ส่วนว่าไปโหวตชื่อศิลปินเข้าคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย ถ้าใครมีช่องทางยังไงก็แชร์มาให้แม่หน่อยแม่ไปไม่เป็น แล้วก็ช่วยมาอธิบายแม่ฟังหน่อยว่า ส่งมาที่แชทส่วนตัวก็ได้นะคะพี่หญิงชื่อทวีใจทัศน์ในเฟซนะลูกนะแล้วก็ลองส่งมาให้แม่หน่อยว่าแม่จะได้ประชาสัมพันธ์ว่าทุกคนจะไปโหวตให้น้องไปคมชัดลึกไปยังไง บางคนก็ไม่รู้แม่เองก็ไม่รู้นะปีที่แล้วก็โอ๊ยขออนุญาตว่าไปตดไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> แล้วแม่รู้สึกแบบว่าคำว่าอุ๋งอิงเนี่ยทำให้คนภาคกลางหันมาดูหมอลำเห็นไหมจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย สิงห์บุรีนี่มันเป็นถิ่นลิเกนะสิงห์บุรีลิเกลพบุรีก็ลิเก แต่อีลานี่ยกทัพไปตีแตกกระเจิงเลย คนมาเบิ่งหมอลำวีกแตกค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ เขาเรียกว่า อาจจะมีบุญสัมพันธ์กัน ฟังไม่รู้เรื่องแต่กับมัก ก็เหมือนแม่ฟังเพลงจีนเนี่ย แม่ไม่ได้รู้เรื่องนะ เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือเพลงของคุณเติ้งลี่จิน แม่ไม่ได้ฟังรู้เรื่อง แต่แม่ก็ชอบกินยาแล้วมันหาว กินยาภูมิแพ้แล้วก็แม่นึกถึงว่าเหมือนต่างประเทศที่เขา reaction เพลงอีหล่าเขาเป็นชาวแอฟริกาตอนนั้นน่ะที่มีสองสาวแฝดน่ะเป็นชาวแอฟริกาน่ะเมื่อแวพามาน้ำตาลาพาลิโสพวกแกสาสตาหมอแน่แน่แน่แหละก็บ่เห็นปีอยู่สาเดินเนาะคือบอกมาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแฮวจะอย่าเห็นหน้าเพหอบูปีนี้อาปายิสาสาโซสตาสาสาลาลอยห้ามบ่เห็นห้ามจอนะเอ็บนอสิวาลนะคือเขามีความพยายามสูงมาก ทั้งที่เขาไม่ได้เข้าใจความหมายหมอลำยังไงนะ เขาชอบไง เขาก็มา reaction มันก็ประหลาดไหม แม่รู้สึกประหลาดใจเหมือนกัน อุ๋งอิงสามารถเข้าไปนั่งในหัวใจคนทั้งโลกอะที่เขาชอบนางนะส่วนคนไม่ชอบเราไม่พูดถึงเอาคนที่ชอบน้อง ขนาดตอนนั้น reaction น่ะ70กว่าประเทศอะ รู้สึก เอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็หอบฝันมาหลังฮ้านใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีอีกเพลงอะไรนะ เกิบคีบเก่าๆนี่ โดนเคลมไปแล้ว โดนฝรั่งเอาไปจดลิขสิทธิ์แล้ว นาเชตนบอดอยู่ โอเค ทุกคนแม่อยากจะมาพูดว่า อุ๋งอิ๋งของแท้นะ คนที่มาดูมาเบิงอีหลาเพราะอีหลาลงเวทีคนกลับซ้ำมันก็เป็นอย่างนี้ อีหลานี่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังบวกชั้นดีเลยบอกง่ายๆว่าเพิ่นเป็นของแท้เนาะผู้ใดก็ฮักก็หอมเพิ่นคนจะรักขึ้นอยู่กับบุคลิกการกระทำการวางตัว มันบ่แม่นว่าคุณเป็นอิจฉาริษยาอยากได้อยากมี คุณจะเอาชนะคนอื่น แล้วใครจะรักคุณ แม่ไม่ชอบคนที่แย่งชิง แม่ชอบคนที่แล้วแต่คนจะเมตตาสงสาร แม่ชอบคนแบบนี้มากกว่า โอเคแล้วเจอกันขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ